ไฟล์ format หลักๆที่ถูกบันทึกจากกล้องดิจิตอลเนี่ยนะครับก็จะมี JPEG แล้วก็ RAW นะครับใช้กันมาช้านานเลยนะครับ JPEG ก็เป็นไฟล์ที่ compress แล้วถูก process แล้วจากในตัวกล้องสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับส่วน RAW เนี่ยเป็นไฟล์ดิบๆเก็บข้อมูลมาเยอะๆนะจากนั้นเนี่ยถ้าต้องการจะใช้งานก็ต้องถูกนำไป process ใหม่ซะก่อนโดยใช้พวก RAW converter อย่างเช่น Lightroom Capture One หรือ Adobe Camera Raw ที่เรารู้จักกันดีแล้วก็ยังมีโปรแกรมอื่นๆอย่างเช่น Canon ก็จะมี ดี พี พี ของตัว Canon เองด้วยนะครับ ทีนี้ไฟล์ RAW เนี่ยมันก็ดีจริงแหละนะครับมันมีข้อมูลเยอะเอามาทำต่อได้ง่ายแต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามันมีขนาดค่อนข้างใหญ่โดยเฉพาะกล้องในปัจจุบันเนี่ยยี่สิบเมก ยี่สิบสี่เมก สามสิบเมก หรือหกสิบเมกเนี่ยโหเวลาเก็บข้อมูลทีมันเยอะมากนะครับเปลือง memory แล้วก็ เหมือนกับใช้กำลังเครื่องมากนะครับในการทำงาน ในปี สองพันเจ็ด เนี่ยตอนที่ วัน ดี Mark ทรี ออก วัน ดี Mark ทรี นะครับไม่ใช่ วัน ดี เอ็กซ์ วัน ดี เอ็กซ์ นี่เพิ่งออกไม่นานนี้ไม่ไม่กี่วันมานี้แต่ว่า วัน ดี Mark ทรี เนี่ยออกมาปี สองพันเจ็ด แล้วตอนนั้นเนี่ยกล้องมีความละเอียดที่ สิบ เมกะพิกเซล Canon ได้นำเสนอไฟล์ RAW รูปแบบใหม่ก็คือ S-RAW ตัว S-RAW เนี่ยนะครับมันจะมีขนาดภาพ ต้องบอกนะครับขนาดภาพที่เล็กลงอย่างเช่นสิบเนี่ยก็อาจจะเป็นสองกว่าๆนะครับคือหนึ่งในสี่เลยขนาดภาพจากขนาดนี้ลดลงเหลือหนึ่งในสี่นี่คือขนาดภาพนะครับขนาดไฟล์ย่อมเล็กลงไปด้วยแต่ก็ยังคงคุณสมบัติของ RAW อยู่ยังสามารถใช้ไอ้ RAW เนี่ยที่เป็น S-RAW เนี่ยนะครับไปปรับ White Balance ไปปรับ Exposure หรืออะไรได้ยืดหยุ่นกว่าไฟล์ที่เป็น JPEG แต่ด้วยขนาดเล็กลง ซึ่งก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ Canon ยืนระยะใช้ S-RAW แล้วก็มี M-RAW มาอีกนะก็ใหญ่กว่า S-RAW แต่คนช่วงหลังก็ไม่ค่อยนิยมใช้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าโอ้ก็ซื้อกล้องมาเต็มที่แล้วยังต้องมา ใช้ไซส์เล็กทำไมล่ะนะครับก็เลย ผ่านๆไปนะต้องบอกว่าผ่านๆไป แต่ว่าตอนนี้นะครับ Canon เนี่ยได้นำเสนอไฟล์อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งไม่ค่อยมีใคร แตะต้องมันสักเท่าไหร่นั่นก็คือ C-RAW นะครับ C-RAW จริงๆมันเป็นไฟล์ที่ดีมากๆเลยนะครับ C-RAW เนี่ย C-RAW เนี่ยนะครับมันจะต่างจาก S-RAW หลายคนยังเข้าใจว่าไอ้ C-RAW นี่เหมือน S-RAW ก็เลยไม่กล้าใช้จริงๆไม่ใช่เลยนะครับคนละเรื่องกันเลย ตัว C-RAW เนี่ยเป็นไฟล์ที่ถูกบีบอัดก็จริงนะครับเป็น RAW ที่ถูกบีบอัดนะครับแล้วก็เป็นบีบอัดแบบโยนข้อมูลทิ้งด้วยนะแต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าโยนข้อมูลทิ้งมันจะดีเหรอ จริงๆแล้ว ข้อดีของ C-RAW เนี่ยนะครับก็คือขนาด ภาพยังเท่าเดิม อืมแปลกมากเลย มันเป็น RAW ที่ถูก compress คือบีบอัดนะครับ แล้วก็ยังมีขนาดภาพเท่าเดิม หมายความว่าถ้ามันเป็นไฟล์ที่มี resolution อ่า สี่พันคูณหกพัน อย่างเงี้ยนะครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลอย่างเงี้ยนะครับ ตัว C-RAW เนี่ยยังคงขนาดภาพเท่าเดิม คือ สี่พันคูณหกพัน เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่มันเก็บข้อมูลน้อยลง แล้วเก็บข้อมูลน้อยลงมันจะดีเหรอ คือ Canon เนี่ยเขาคิดอย่างนี้นะครับ คิดว่าข้อมูลไหนที่ไม่จำเป็น ก็ไม่ต้องเก็บมัน เหมือนกับคลื่นความถี่ของเสียงอ่ะความถี่ของเสียงไหนที่มนุษย์ไม่ได้ยิน ก็ไม่จำเป็นต้องบันทึกมา ถูกไหมครับ ก็โยนมันทิ้งซะ Canon คิดแบบนี้ แล้วก็ได้รับคำชื่นชมมากเลยนะครับสำหรับ C-RAW ในหลายๆสำนักว่าทำมาได้ดีมาก มันยังคงคุณสมบัติของ RAW ไฟล์เอาไว้ด้วย แต่ด้วยขนาดไฟล์ที่เล็กลงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่นะครับ บางไฟล์ก็เล็กมากเล็กน้อยต่างกัน ถ้าเทียบกับ RAW ปกติ สามารถปรับ white balance ปรับ exposure ปรับอะไรต่างๆ นานาได้นะ ตัว C-RAW เนี่ยเพิ่งมีมาไม่นาน ตอนนี้ เอ็ม ห้าสิบ มีนะครับ สองร้อย ดี Mark ทู มี หรือว่า เอ็ม หก Mark ทู ตัวนี้ก็มี เก้าสิบ ดี ที่พี่เหาใช้ตรงนี้ก็มี อี โอ เอส อาร์ อี โอ เอส อาร์ พี อะไรพวกนี้หลังๆเนี่ยมีมาหมดละสำหรับตัว C-RAW นะครับ ถามว่าน่าใช้ไหมสำหรับตัวพี่เหาเองพี่เหาใช้บ่อยมากนะเพราะว่าขนาดไฟล์มันเล็กลงไงมันก็เลยได้ประโยชน์ อย่างเช่นเราไปถ่ายงานอีเวนต์เนี่ยเพิ่งไปถ่ายงานแป้งจีที่เต้นอยู่บนเวทีมาเนี่ยก็ไม่อยากเก็บเป็น JPEG อย่างเดียว เพราะบางทีจะมาปรับ white balance white balance JPEG มันไม่ยืดหยุ่นพอไง แต่ C-RAW เนี่ยมันยืดหยุ่น ก็เลยถ่ายมาเป็น C-RAW แล้วก็เอามาปรับทีหลังก็โอเคนะครับ ขนาดไฟล์เล็กลง เวลาถ่ายรัวๆ buffer ก็ไม่เต็มง่ายนะครับ สามารถที่จะเคลียร์ buffer ได้เร็ว นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มันยังมีแบบเหมือนกับว่าอะไรอะคุณสมบัติของ RAW แบบครบถ้วนอะพี่หาวมีตัวอย่างไฟล์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามองเห็นความแตกต่างไหมระหว่าง RAW ปกติกับตัว C-RAW นะครับ แล้วลองเลือกใช้ตามความต้องการดูนะครับ ลองตัดสินใจดู สิ่งที่อยากจะทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่านามสกุล ซี อาร์ ทรี เนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่ามันคือ RAW หรือ S-RAW ซี อาร์ ทรี เหมือนกล่องแค่นั้นเอง เป็นนามสกุลเหมือนกับมีกล่อง แต่จะใส่ตัว RAW หรือ S-RAW ก็ได้ เพราะฉะนั้นจะแยกแยะไม่ได้จากนามสกุลของไฟล์นะครับ Canon จะใช้ไฟล์ format ใหม่คือ ซี อาร์ ทรี ในการนำเสนอตรงนี้นะครับ ทีนี้ตัว ซี อาร์ ทรี เนี่ยนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เราจะเห็นขนาดไฟล์ สามสิบสองจุดเจ็ด เมกะพิกเซล นี่คือ RAW แท้ ๆ ที่ออกจากกล้อง Canon อี โอ เอส เอ็ม หก Mark ทู ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น JPEG ไฟล์จะมีขนาด หกจุดหก เมกะพิกเซล ตัวนี้ JPEG แน่นอนเป็น แปด บิต compress Lossy นะครับ ก็หายไปเยอะ แต่ถ้าเป็น ซี อาร์ ที ที่เป็น S-RAW ตรงนี้จะเท่ากับ สิบหกจุดสอง เมกะพิกเซล ซึ่งถือว่าต่างจาก RAW จริงๆ ครึ่งหนึ่งเลย ในภาพในรูปแบบเดียวกันนะครับ เนี่ย อย่างอันนี้ RAW มา ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตัว C-RAW S-RAW โทษทีครับ สิบ เนี่ย อันนี้ หนึ่งในสามเลยด้วยซ้ำ โอ้โห เล็กกว่ากันเยอะ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบว่าบอกได้นะครับว่ามันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ อย่างน้อยเนี่ยก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับ อาจจะมากหรือน้อยกว่ามันขึ้นอยู่กับรูปแบบของภาพ ขึ้นอยู่กับรูปแบบการปรับตั้งกล้องอะไรต่างๆนานานะครับ แต่ละครั้งจะไม่เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้พี่เอาใช้ Capture One เปิดไฟล์ RAW กลุ่มพวกนี้ขึ้นมา ตัวที่เป็นสีแดง แถบสีแดงอันนี้คือ RAW ที่เป็นตัว RAW ปกติ ส่วนสีฟ้าตรงนี้จะเป็น RAW แบบ S-RAW นะครับ เอาละเราลองเปิดรูปแรกออกมาดูนะครับ รูปสองรูปนี้ตั้งค่าทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับ เหมือนกันหมดเนี่ยดูเช็คดูได้นะ เช็คดูได้ เดี๋ยวพี่เอาอัพโหลดขึ้นให้ดีกว่า แล้วน้องๆไป Download ลงมาลองลองเล่นดูนะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ เปรียบเทียบกัน ดูซิว่ามันแตกต่างกันไหมนะครับ สองไฟล์นี้ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะครับ ซ้ายคือ RAW ขวาคือ C-RAW อืมอ่ะ ลองดูซิ โอ้ อืม อ่ะ มองเห็นความแตกต่างไหม สิ่งที่เห็นนะครับ ถ้าดูจากความละเอียด มองไม่เห็นความแตกต่าง Canon เก่งมากเลยนะครับ ที่ทำแบบนี้ได้ ขนาดไฟล์ต่างกันกว่าครึ่ง แต่ว่ายังคงคมชัดสวยงามเหมือนเดิมเลย C-RAW ทั้งที่มันเป็นไฟล์แบบ compress แบบ lossy นะครับ อ่า เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ได้แตกต่างเลย โอเคมากนะ โอเคมาก อ่ะ แล้วทีนี้มาดูว่าไอ้ตัว C-RAW เนี่ย มันยังมีคุณสมบัติในการปรับพวก white balance white balance ไหมนะ อ่า ลองปรับ white balance ดูนะครับ เป็น อ่า white balance เป็น Kelvin ตรงนี้ ลองดูซิ เห็นไหมครับ ก็ยังคงคุณสมบัติอยู่ มีความยืดหยุ่นเหมือนตัว RAW ปกติเลย เนี่ย อย่างนี้ได้ประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่แบบว่าแค่อย่างพวกถ่ายงานอีเวนต์เนี่ย แทนที่เราจะถ่ายบันทึก JPEG ใช่ไหม บางสถานการณ์เราต้องการกลับมาแก้ JPEG มันไม่ยืดหยุ่นพอ เราถ่าย C-RAW มีขนาดเล็กลง แล้วก็ยังสามารถใช้คุณสมบัติของ RAW ได้นะครับ เนี่ยง่ายมากนะ ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้ลองมาดูว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายแบบ under มา แล้วเรามาดึงมีข้อแตกต่างกันไหมนะครับ อันนี้ถ่ายแบบ under มานะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าเวลาที่ดึงพวกนี้ขึ้นมาแล้วมัน สูญเสียอะไรไปไหมนะครับ อันนี้ exposure นะครับ ลองดึงขึ้นมาสักสักสองแล้วกัน ฟึบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ดูตัวนี้สิ ดึงขึ้นมาสักสอง อืม แล้วลองมาดู detail ใน ที่มืดกันนะครับ ปึ๊บ อ่า ลองดู ถ้าดู detail อย่างนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกัน เห็นไหมครับ ชัดเจน เดี๋ยวน้องๆโหลดไฟล์ไปลองลองทำดูก็ได้นะครับ อืม เนี่ย มันโอเคมากเลยนะครับ ไม่ได้ต่างกันเป็นสาระสำคัญอ่ะ มันอาจจะมีต่างกันบ้างแต่พี่อ๋ามองมองมองได้ไม่ชัดอ่ะ นะครับ มองได้ไม่ชัด เห็นไหมครับ noise เนยก็เหมือนเหมือนกันอ่ะเนาะ ดึงขึ้นมาสอง stop นะครับ ดูในที่มืดสิ เห็นไหม เนี่ย ใกล้เคียงกัน มีบ้างนะอ่าตัว C-RAW นี่มีบ้าง พอเห็นบ้างแถวๆนี้นะ ว่ามัน มันไม่ grain มันไม่สวยเท่ากับตัวนี้ ตัวนี้มันจะเนียนกว่านิดหน่อยนะครับ โอเคนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับ ไม่ต้องซีเรียสเลย ถ้าได้ขนาดนี้ถือว่ามันช่วยงานเราได้เยอะแล้ว ถ้าอยากได้ละเอียดเต็มๆ ก็รอ แต่ถ้าไม่ได้ โห เป็นแบบ นั่งส่องไฟล์อะนะ C-RAW นี่เหลือเฟือ save memory save storage เครื่องเอาไว้ดีกว่า อ่ะ อันนี้เป็น ตัว ไฮไลท์ถ่ายมาให้ burn นะครับ ลองดึงกลับมาสิ ลองดึงไฮไลท์กลับมาสิ รูปนี้ดึงไฮไลท์กลับมา ลบหนึ่งจึ้งมันก็เลยมองไม่เห็นว่ามันนั่นอ่ะ ลบหนึ่ง อ่า โอเค ดูบริเวณที่เป็นไฮไลท์เนาะ อ่า โอเค น้องๆมือใหม่ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเรื่อง RAW JPEG อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง อืม อันนี้ไม่ได้เห็นความแตกต่างเลยเนี่ย ยังเห็นรายละเอียดอะไรต่างๆนานา เต็มไปหมดเลย โอ้ย ขนาดนี้ก็ save ไปเยอะนะ อืม เรียกว่า save ไปเยอะเลยล่ะนะครับ อ่า โอเคนะ อ่ะ ดูอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวที่พี่เหาถ่ายด้วย ไอ เอส โอ ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นี่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ทั้งสองไฟล์ เราลองมาดูซิ เมื่อดัน ไอ เอส โอ ไปสูงๆแล้ว สองไฟล์นี้แตกต่างกันไหมนะ อืม อ่า โอเค เดี๋ยวนะ กดจึ้ง อ่า กดจึ้ง นี่ อ่า ดูนะ ดู noise เนี่ย กลายเป็นว่า ของอันนี้ สวยด้วยนะ ไม่กล้าฟันธงแล้วกันว่า C-RAW มันสวยกว่าตัว RAW จริงๆ แต่ว่ามันใกล้เคียงกันมากแหละ ใกล้เคียงกันมาก แทบจะมองไม่เห็นความแตกต่างหรอกครับ อืม ไม่เลย นะ ถ้าแบบนี้น้องๆคิดว่าไงครับ ก็แล้วแต่นะครับ ลองพิจารณากันเอาเอง ลองเปิดใช้ดูนะครับ ใช้ไม่ยากเข้าไปที่ Image Quality นะครับ แล้วก็เลือก RAW กับ C-RAW ก็อย่างที่บอก RAW คือเก็บมาเต็มๆนะครับ C-RAW เป็นไฟล์ที่ compress แบบ lossy คือมีการสูญเสียข้อมูล แต่ Canon เก่ง รู้ว่าอะไรที่โยนทิ้งได้อะไรที่ควรเก็บเอาไว้นะเหมือนกับที่พี่หาบอกคือเหมือนกับคลื่นความถี่เสียงที่มนุษย์เรามันไม่ได้ยินอ่ะก็ไม่รู้จะเก็บมาทำไม แต่ว่าในรายละเอียดลึกๆนะครับพี่หาเชื่อว่า RAW ถ้าจะเอาคุณภาพสูงสุดตัว RAW ก็ยังน่าจะดีกว่า C-RAW นะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับงานแบบคล้ายๆกันเนี่ยถ่ายคอนเสิร์ต ถ่ายอีเวนต์ ถ่ายรับปริญญา หรืออะไรต่างๆ นานา ใช้ประโยชน์จาก C-RAW ได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ตัวขนาดภาพยังเท่าเดิม ขนาดไฟล์เล็กลงกว่าครึ่งนะครับ โอเค วันนี้มาแนะนำกันแค่นี้ สวัสดีครับ